สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางอ่าลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเด่นรวมเซียน เด่นเจ็ดเซียน เด่นเก้าเซียนเนาะ แนวทางของวันละการแนวทางของเจ็ดเซียนค่ะ ก็จะมีของอเพชร เจ๊ปากแดง เจตา อ่า ล็อกอุดร ล็อกหนองบัว ชอชัยชาญ ล็อกเทียนเนาะค่ะ แล้วก็จะมีแนวทางของคนยโส แล้วก็ของอส่งค่ะ ในคลิปนี้เนาะค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะสำหรับผู้ใดที่รอคอยแล้วก็ติดตามตัวเลขแนวทาง อ่า ของเซียนเซียน แล้วก็เลขเด่นเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาเบิ่งแนวทางเด่นเจ็ดเซียนกันก่อนเนาะค่ะ เข้าไปหลายสำนักอยู่แล้วก็เลขเด่นก็มา เลขเด่นก็มา เด่นเจ็ดเซียนค่ะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเขาเด่นที่ห้านะคะ เด่นที่ห้าแล้วก็จับคู่ชนที่ห้าเก้าหลายที่สุดเนาะก็เข้าไปตรงๆแล้วก็เต็มๆเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง ของเด่นเจ็ดเซียน แนวทางต่องวดค่ะ งวดนี้เด่นเจ็ดเซียน เด่นที่สี่ค่ะ รองที่สองกับเจ็ดจับคู่ชนที่สองห้าเจ็ดสามสี่หนึ่งแล้วก็สี่สองค่ะ เจ็ดเซียนเนาะ เด่นที่ห้า อ่าเด่นที่ห้างวดที่แล้วเนาะงวดนี้เด่นที่สี่ เด่นที่สี่รองที่สองกับเจ็ดจับคู่ชนที่สองห้าเจ็ดสามสี่หนึ่งแล้วก็สี่สองค่ะ มาต่อที่เด่นเก้าเซียนอ่ะเด่นเก้าเซียนกับข่าวตัวเด่นค่ะ เด่นที่เก้าเนาะเด่นที่เก้าจับคู่ชนกันที่ ห้าเก้า ชนกันหลายที่สุดเนาะก็เข้าไปที่กันเมื่อคืนเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา มาเบิ่งต่องวดเลยค่ะ ไปต่อไม่รอช้า แนวทางเลขเด่นเก้าเซียนค่ะ เด่นเก้าเซียน งวดนี้เด่นที่สี่กับห้าค่ะ เด่นที่สี่กับห้าชนกันหลายที่สุดเนาะจับคู่ชนที่สี่ห้า ห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หกค่ะเลขชนกันบ่ค่อยหลายเนาะ มีอยู่แค่สามคู่สามหาง อ่าแคปหน้าจอค่ะของเด่นเก้าเซียน มาสรุปเลขเด่นเดินดีรวมเซียนเนาะงวดที่ผ่านมาของวันจันทร์เนาะค่ะ เข้าทั้งเด่น เด่นทั้งสองตัวเนาะเก้ากับห้าจับคู่ชนกันมาที่ห้าเก้าค่ะ วันวันจันทร์ ตามต่อวันพุธต่อขอให้ปังกันทุกท่านเนาะค่ะที่เบิ่งแนวทางในคลิปนี้ เลขเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนักเนาะหัวนี้เด่นที่สี่สองห้าแล้วก็หกค่ะ จับคู่ชนที่สองสี่สองห้าสี่ห้าศูนย์หก แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะเอาแคปหน้าจอเนาะอาจจะไปไว้แน่จักหน่อย ตอนนี้กำลังเล็ง เพิ่งเฮ็ดเสร็จเนาะค่ะแนวทางเพิ่งได้มาครบแล้วก็เพิ่งเฮ็ดเลขเด่นรวมเซียนเสร็จก็จะไปเร็วเพราะว่า สวยแล้ว ยังบ่ทันได้เตรียมตัวหยังอยู่ พอจะได้ไปเฮ็ดงานเนาะ ลงก่อนไปทำงาน มาต่อที่ของชอชัยชาญค่ะ เข้าแล้วสองงวดติดเนาะค่ะ งวดวันจันทร์เข้าที่เก้าห้าเป็นตัวกลับเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขเด่นมาทั้งสองตัว งวดนี้งวดที่สองอ่ะงวดนี้งวดที่สามขอให้มาสามงวดติดค่ะ ของชอชัยชาญ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สี่กับศูนย์ค่ะสองตัวให้ที่สี่หนึ่งสี่สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นที่ศูนย์เจ็ดกับสี่สองค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับศูนย์ศูนย์สามตัวให้ที่สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สองแล้วก็สี่สี่หนึ่งเน้นที่ศูนย์สี่สองค่ะ แนวทางของตัวชัยชาญเนาะมาต่อที่ของเจปากแดง เจปากแดงกับเขาเน้นเน้นจอจอค่ะ แล้วก็เขาตัวเน้นอ่ะแล้วก็เขาตัวตรงๆเนาะห้าเก้าเลขดินก็ท่อกันมา เขาตัวเน้นที่ห้าเก้าวันจันทร์ที่ผ่านมาอาภัยจะตามต่อวันพุธค่ะ วันพุธต่อเนื่อง สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่สี่กับเจ็ดค่ะสองตัวให้ที่สี่แปดสี่เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองเน้นที่เจ็ดสามกับสี่เจ็ดค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับเจ็ดเจ็ดสามตัวให้ที่เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดสามเน้นที่สี่เจ็ดสามค่ะ แนวทางเลขสามตัวมาต่อที่ของล็อก ล็อกอุดร ล็อกอุดรกับเข้าตัวเน้นตัวจอค่ะ เข้าตัวตรงๆคือกันห้าเก้าเนาะ ดิ่นที่ห้าของล็อกอุดรหมานเฮงปังบ่ค่ะ เด่นเจ็ดเซียนเพิ่นกับเข้ากับหลายเซียนอยู่ สามเซียนเนาะ สองเซียนสามเซียน แนวทางเลขเด่นของอ่าอุดรเนาะสายวิ่งรูดเด่นที่สองกับเจ็ดค่ะ วิ่งรูดบนล่างเนาะ เด่นที่สองกับเจ็ดสองตัวที่สองห้าสองหกเจ็ดสี่เจ็ดสามเน้นที่สองห้ากับเจ็ดสี่ค่ะ เบิ้ลที่สองสองกับเจ็ดเจ็ดสามตัวที่สองเจ็ดสี่เจ็ดสองห้าค่ะ เน้นที่เจ็ดสองห้าเนาะค่ะ แนวทางเลขสามตัวอเพชรค่ะอเพชรเข้าแต่ตัวเด่นเนาะอเพชรเข้าแต่ตัวเด่นตัวเน้นเกือบมาค่ะ ให้ห้าแปดออกห้าเก้าแนวทางต่อวันพุธค่ะ สายวิ่งรูเด่นบนล่างของอเพชรให้เด่นที่สองค่ะ รองที่ห้าสองตัวให้ที่สองสี่สองห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์เบิ้ลสองสองกับห้าห้าค่ะสามตัวให้ที่สองห้าศูนย์ห้าสองสี่แล้วก็สองห้าหนึ่งค่ะ เน้นที่ห้าสองสี่ค่ะ แนวทางเลขสามตัวของอเพชรเนาะกับตัวเน้นค่ะ เลขสองตัวก็เน้นที่สองสี่กับห้าศูนย์ค่ะมาต่อที่ของเจตา เจตาเขาแต่ตัวเด่นเฮือนค่ะ เด่นที่ห้าเนาะ ไปบ่ฮอดห้าเก้า สำหรับแนวทางของเจตา สองงวดวันพุธค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นสี่ค่ะ รองที่หนึ่ง สองตัวที่สี่หนึ่ง สี่สอง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด เน้นที่สี่สองกับหนึ่งแปดค่ะ เพิ่นที่สี่สี่กับหนึ่งหนึ่ง สามตัวให้ที่สี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่สอง แล้วก็สี่สี่หนึ่ง เน้นที่หนึ่งสี่สองค่ะแนวทาง เลขสามตัวกับตัวเน้นทางเดียวเนาะของเจตา ต่อที่ของล็อกหนองบัวจ้ะ ล็อกหนองบัวหลุดเนาะค่ะ ไปต่อและตามใหม่เนาะ เก่าไปใหม่มา เลขเด่นมามาเนาะ ไปต่อแนวทางวันพุธค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่แปดกับสี่ค่ะ เด่นที่แปดกับสี่ สองตัวให้ที่แปดสาม แปดสอง สี่สอง สี่หนึ่ง เน้นที่สี่สองกับแปดสองค่ะ เบิ้ลที่แปดแปดกับสี่สี่ สามตัวให้ที่แปดสี่สอง สี่แปดสาม แล้วก็สี่สี่หนึ่งค่ะ เน้นที่แปดสี่สองค่ะ แนวทางของล็อกหนองบัว มาต่อที่ของล็อกเทียนค่ะ ล็อกเทียนกับรู้ทุกกันเนาะเมื่อคืนวันจันทร์ ไปต่อวันพุธค่ะ แนวทางต่องวด สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นห้ากับหนึ่งค่ะ สองตัวให้ที่ห้าเจ็ด หนึ่งสี่ ห้าแปด หนึ่งสาม เน้นที่ห้าแปดกับหนึ่งสี่ค่ะ ของล็อกเทียน แคปทันกันมาเนาะ ต้องขออภัยหลายๆ ต้องไปไว้เนี่ย ตื่นสวยพร้อมค่ะมื้อนี้ ก็เลยลงแนวทางอยากสะ เพราะว่าเลขก็เพิ่งจะมากับทุกเซียนเนาะ แอดก็เลยเพิ่งได้เฮ็ดเด่นรวมเซียนเนาะค่ะ เพิ่งได้เฮ็ดเด่นรวมเซียน ของคนยโส จับคู่ปะขาวเนาะ แต่ว่าเลขเด่นมาค่ะ เด่นที่สามจับคู่ให้ เกือบมาเนาะ ให้สามเจ็ด สามเจ็ด ออกหกเจ็ด เอ้ย ออกหกสาม แนวทางต่อวันพุธค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างมื้อนี้เนาะ สายวิ่งสายรูดผู้ใดมักผู้ใดชอบ เป็นแฟนคลับตัวยงของเซียนใดจัดไปเนาะค่ะ วันนี้ของคนยโสให้เด่นที่สี่กับห้าค่ะ สองตัวให้ที่สี่สี่ ห้าห้า สี่ห้า ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปดเนาะค่ะ เลขสองตัวหกหาง แล้วก็สี่ตัวสองหางให้ที่ห้าห้า สี่แปด แล้วก็สี่ห้าห้าแปดค่ะ ของคนยโสชอบก็แคปหน้าจอไปต่อค่ะ มาต่อที่ของอทรงค่ะ ของอทรง อทรงก็หลุดไปเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางวันจันทร์ที่ผ่านมาตามไมค์คือเก่าค่ะ กับแนวทางดีๆที่ให้มากับขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกๆเซียนที่ให้มาเนาะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่สามกับหกค่ะ สองตัวให้ที่สามศูนย์ สามหนึ่ง หกศูนย์ สามสอง หกหนึ่งหกสองค่ะ เน้นที่สามศูนย์สามหนึ่งแล้วก็หกสองค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลที่สามสามกับหกหก สามตัวให้ที่สามหกหนึ่งสามหกสองเน้นที่สามหกสองเนาะค่ะแนวทางเลขสามตัว แล้วก็สี่ตัวให้ที่สามศูนย์หกสองค่ะ ตัวเน้นๆเนาะ แคปหน้าจอ ชอบก็จัดค่ะ ตามต่อเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย วันพุธนี้มื้อนี้สองทุ่มครึ่งเอาไว้ลุ้นกัน กับตัวเลขแนวทางกับเซียนที่ให้มา แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ